สวัสดีค่ะ นั่งเรืออันพี่นาดีอัน ประกันล่อง ผ่านอันทะเลอัน อ่าวน้ำจืดเนาะค่ะเนาะอ่าวน้ำจืด มื้อนี้ล่องมาอัน ได้หลายกิโลเมตรแล้วเนาะค่ะ อ้าเว้าติดอ่างเลยค่ะเอ้ยก็ได้ อากาศดีดีแต่ว่าลมแรงขนาดเด้อค่ะเด้อ ผ่านเขื่อนมาได้สองเขื่อนแล้วค่ะมื้อนี้น่ะไปเข้าเขื่อนที่สาม อีกประมาณชั่วโมงครึ่ง แล้วก็น่ะไป ถ้าเข้าเขื่อนก็ต้องท่าเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นก็ น่ะไปหาที่จอดเรือพี่นาดีค่ะ แล้วก็ค้างคืนอยู่หั้นคืนหนึ่งว่างั้นเถอะปะ แต่ว่ามันยังบ่ฮอดค่ะ อันนี้ก็ได้ เอ้ยก็เอ๊ะแต่ค่ะ เอ้ยก็ อากาศดีๆก็เลยอัน รินไวน์ดื่มหมดไปแก้วหนึ่งค่ะ แฟนบ่ได้ดื่มเพราะว่าเพิ่นขับเรือเนาะค่ะเนาะเพิ่นอันล่องอันนั้นก็ บ่บ่ได้ดื่มว่างั้นน่ะปะเอ้ยก็เลยมานั่งแต่ว่าบ่ได้ถ่ายลงเนาะค่ะเนาะ มันหมดแล้วมีแต่แก้วเปล่า <laughs> ลืมถ่ายค่ะ เอาเฮอทุกบ้านมีความสุขเด้อค่ะเนาะล่องเรือก็ ม่วนค่ะ อากาศดีดี ลมลมแรงแต่ว่าเป็นอากาศสดชื่นค่ะ เอ้ยก็อวยพรให้ทุกบ้านมีความสุข แล้วก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ ลมเบิ่งเบิ่งเสื้อเสื้อ ย้านเจ็บกันคอเนาะค่ะเนาะมันลมลมแรงอะนะ ก็บ่ว่ากันเพราะว่ามันเป็นอัน อ่าวอ่าวน้ำจืดแอ่งน้ำจืดเนาะแล้วแต่ทะเลน้ำจืดแล้วแต่เราน่ะเว้ากันเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันก็ หลายอันหลายภาษาว่างั้นเถอะปะ ก็นะข้ามไปก็อีกชั่วโมงครึ่งค่ะพอจากนี้ไปก็ เพราะว่าขับมาแล้วได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว ล่องเรือมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว เอาคือทุกบ้านมีความสุขนะแล้วก็เอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาอัน นั่งรับลมเย็นๆนำกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ